สวัสดีครับ อาจารย์ที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับผมนะครับ ทางช่องฮาร์ท นกเขาใหญ่นะครับ วันนี้ผมจะมา เล่าเรื่องของมหาเฮงนะครับเพิ่งเกิดวันนี้เลยนะครับเนี่ยเพิ่งมาถึงบ้านนะครับ คือพูดแล้วก็จุกครับทำอะไรไม่ถูกเลย ไม่ได้คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองเลยนะครับเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เกิดแบบนี้นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ประมาณ 7 โมงจะ 8 โมงนะครับเพิ่งมาถึงบ้านนะครับว่าความคิดของตัวเองทีแรกนะครับว่าเอามหาเฮงออกจาก กรงเพาะเพราะว่าเพิ่งเอาไข่นะครับเพิ่งเอาไข่ออกจาก ม้าดำเมื่อคืนนะครับแล้วก็เอาออกมาพักแล้วก็จะเอาออกไปกินดินสักหนึ่งหลักนะครับแล้วก็ ตรงนั้นผมก็ต่อมาแล้ว3ครั้งนะครับไม่เคยเจอแบบนี้นะครับผมก็เห็นว่ามีนกป่า ก็เลยตั้งใจว่าจะมาหาเฮงไปกินดินแล้วก็อาจจะไปขันโต้นกป่าหรือว่าทำแต้มเพิ่มนะครับความคิดของผมทีแรกนะครับ แต่พอไปถึงเหตุการณ์ มันกระทันหันมากครับ คือผมใส่แล้วผมก็ ออกมาคือใส่ปุ๊บเนี่ยคือเดินออกมาสักประมาณ929ผมก็ยืนมองรอบๆก่อนนะครับว่า มีหมามีแมวหรือว่ามีเหยี่ยวมีอะไรไหมผมก็ตรวจเช็คหมดนะครับทั้งที่ตัวเงินตัวทองเนี้ยผมดูหมดนะครับไม่มีนะครับ พอหันช่วงจังหวะหันหลังเดินมาเนี่ยน่าจะประมาณ คือผมก็ไม่เคยอยู่ไกลนกนะครับส่วนมากจะอยู่ที่ประมาณสัก10 เมตรประมาณนี้ครับแต่ตอนนี้คือผมเห็นที่มันโล่งนะครับคือเห็นที่มันโล่งแล้วว่าจะไปนั่งที่รถนะครับแต่เดินไปถึงแค่ครึ่งทางครับคือเราหันหลังอะเดินไปถึงครึ่งทางนะครับ หันกลับมาดูนกอีกทีหมามาจากไหนไม่รู้ครับ2ตัวครับ ผมเห็นที่แรกคือใจแป้วเลยครับวิ่งมาเลยครับวิ่งมาพอวิ่งมาปุ๊บ เป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆครับ เหลือแค่ขาสองข้างครับ ตัวนกไปหมดแล้วขนนี่กระจายไปหมดครับนะครับเจอกับตัวเองครั้งแรกเลยนะครับครั้งนี้ ก็ บอกได้เลยว่า เสียใจมากแล้วก็ ทำอะไรไม่ถูกครับจุกครับณตอนนั้นคือไม่รู้จะทำอะไรเลยครับ เพราะเราก็ไม่ได้คิดว่าจะพาเขามาจบชีวิตนะครับเพราะตอนนั้นผมก็ คิดว่าไปกินดินแล้วก็อาจจะไปให้เจอนกป่าถ้าเกิดนกป่าลงก็ถือว่าเป็นแต้มของเขาหรือว่าความหมายว่าได้ไปเก็บแต้มเพิ่มนะครับ ตั้งใจว่าจะลงแค่หลักเดียวนะครับแล้วก็กลับนะครับ ก็ไปไม่ถูก <laughs> เนาะก็เดี๋ยวยังไงฝากเตือนคนที่เล่นนกดินนะครับผมไม่อยากให้เจอปัญหาเหมือนผมมากเลยนะครับผมก็ คิดว่าคนหนึ่งที่ผมระวังมากที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นพ่อพันธุ์หลักของผมด้วยครับแล้วก็ลูกค้ากำลังสั่งจองนกลูกนกมาเยอะมากครับ จนผมยังไม่มีลูกนกตัวมหาเฮงกับหมาดำของผมเลยนะครับแล้วก็อย่างที่เดี๋ยวผมอธิบายในคลิปตอนที่ผมอยู่หน้างานอีกทีนะครับ รายละเอียดเนาะก็เดี๋ยวยังไงไปชมคลิปสถานการณ์จริงนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยผมย้ำอีกทีนะครับ ว่า คนที่เล่นนกดินนะครับ แค่เสี้ยววินาทีนะครับผมบอกเลยแค่เสี้ยววินาทีครับ ไม่เคยเจอกับตัวเองครับผมบอกเลย คือดูคลิปนี้แล้ว ก็ พยายามเตือนคนที่เล่นนกดินนะครับเตือนตัวเองตลอดนะครับ แค่เสี้ยววินาทีอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมไม่อยากให้เป็นเหมือนผมครับผมก็เลยเอาคลิปนี้มาลงเป็นอุทาหรณ์นะครับเป็นอุทาหรณ์อย่างมากเลย นะครับก็ตั้งใจไว้ว่าพรุ่งนี้ก็อาจจะต้องทำบุญให้เขานะครับ พอเราพาเขาไป จบชีวิตเลยที่เราไม่ได้คิดเลยครับว่าจะเกิดกับตัวเองจริงๆเลยตัวเนี้ย และก็ อาจจะเป็นรอบ3ที่ผมกำหนดไว้ว่าจะเปิดลูกอีกทีเนี่ยต้องขอโทษ FC ทุกท่านนะครับหรือว่า อาจารย์ทุกท่านนะครับที่สนใจลูกนกตัวมหาเฮงนะครับ ก็เดี๋ยว ผมอาจจะหาพ่อพันธุ์ที่ปากเบานะครับจังหวะดีน้ำเสียงดีลีลาดี นะครับเข้ามาผสมกับม้าดำอีกทียังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงไปดูคลิปสถานการณ์จริงกันเลยครับผม โอ้ย โอ้เกิดเหตุขึ้นมาได้ครับดูครับ เดินไปไม่ถึงนาทีครับ โอ้โห อุตส่าห์เอามหาเฮง ดูขนครับ เนี่ยครับดูบรรยากาศ ไม่น่ามีหมานะครับ ผมเดินไปไม่ถึงเนี่ย นาทีเดียวครับมองเดินหันหลังไปครับไม่ได้มองนก ดูครับ หมามันมาจากไหนครับเนี่ย ไม่ถึงนาทีครับแป๊บเดียวครับเดินไปยังไม่ถึงตรงกลางไอ้นี่เลยครับหันมาอีกที หมามาอยู่ตรงนี้ตอนไหนก็ไม่รู้ครับผมก็ยืนดูหมดแล้วนะครับไม่มีหมานะครับตรงเนี้ย โอ้ หนักใจเลยครับ มหาเฮงพ่อพันธุ์ผมครับ พอดีเพิ่งจับออก จากกรงผสม จะมาลองลงดินดูครับ โอ้ดูครับดูขน ดูครับ ดูบริเวณครับ ผมมองหมดแล้วนะครับเนี่ย ไม่มีหมาเลยครับ โอ้ ทำอะไรไม่ถูกเลยครับตอนนี้ เนี่ยครับเดินยังไม่ถึงมอเตอร์ไซค์เลยครับ อยู่แค่กลางเส้นทางผมใส่ปุ๊บ แล้วผมก็ยืนมองไม่มีอะไรผมก็เดินไปครับ เดินไปยังไม่ถึงไอ้เส้นทางยังไม่ถึงมอเตอร์ไซค์เลยครับหันหลังมาอีกที หมามาจากไหนไม่รู้ครับ โอ้ แล้วไล่มันวิ่งไปทางนู้นนะครับ โอ้ คือ ตอนนี้ครับ พูดไม่ออกเลยครับ พ่อพันธุ์หลัก แล้วก็ โอ้ เคลียร์คิวลูกค้าได้พอดีกำลังจะมีลูกนกเป็นของตัวเอง ยังไม่ได้เปิดรอบ3เลยครับมีอุปสรรคและมีปัญหามาครับ โอ้พูดไม่ออกเลยครับผมจุกเลย อุตส่าห์แบบเฝ้าระวังดีแล้วนะครับเนี่ยครับดูให้บรรยากาศอีกทีครับ เนี่ยผมเดินไปถึงตรงนี้ครับหมามันมาจากทางนี้ครับ คือผมหันมาปุ๊บเนี่ย มันคาบนกวิ่งไปแล้วอะครับ เนี่ยผมวิ่งมาตรงนี้ครับวิ่ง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 มาระยะตรงนี้เนี่ยวิ่งไม่ทันไล่ไม่ทันเลยครับ หันมาอีกทีปุ๊บแม่งไปนู่นแล้ว ตอนที่ผมใส่ผมยืนมองหมดแล้วนะครับยืนมองบริเวณนี้แล้วนะครับว่าจะเอานกมันมาลงกินดินเฉยๆคือออกจากกรงผสมมาแล้วก็มาลงกินดินเฉยๆครับ เนี่ยครับ ขนาดพื้นที่โล่งๆนะครับ เอาแล้วครับ โห ไปไม่ถูกเลยครับผม โอ้หนักใจเลยครับไปไม่ถูกเลย ไม่รู้จะทำยังไงได้เลยนะเนี่ย เห็นมาอีกทีโหวิ่งมาเลยครับ ไม่ได้คิดว่านกจะไปด้วยครับพอมา ถึงเนี่ยครับถึงตะกร้าสีขาวมองมาไม่เห็นนกแล้วครับ ดูครับดูสภาพครับ โอ้ เร็วมากครับ เดินไปยังโอ้โห ผมก็เดินไปช้าๆนะครับเดินไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้รีบนะครับไม่ได้รีบคือผมก็เดินไปเรื่อยๆครับ ยังไม่ถึงมอเตอร์ไซค์เลย โอ้ ไม่น่าเชื่อจะเกิดกับตัวเองครับอุตส่าห์ระวังดีมากเลยครับ แล้วก็ เป็นความผิดพลาดของผมนะครับพอดีเอาออกจากกรงผสมมาเนี่ยครับผมเห็นนกร่อนปีกอยู่ครับเนี่ย ก็เลยจะมาลองดูว่าจะได้แต้มหรือเปล่า ไม่น่าเชื่อว่าจะพา โห เขามาจบชีวิตครับ โอ้ ไปไม่ถูกเลยครับ โอ้ ดูครับ โอ้ ดูครับ เนี่ยผมเห็นนกตัวนี้ครับที่ขันนะ แล้วก็ดูบริเวณมันโล่งดีครับไม่น่ามีอุปสรรคปัญหาอะไร เพราะผมก็มองท้องฟ้ามอง ทุกอย่างรอบเลยครับ ไม่รู้ว่าหมามายังไงงงมากเลยแต่ตอนวิ่งวิ่งไปทางนี้ครับผมวิ่งไล่มาปุ๊บวิ่งทางนี้ครับ โอ้ <sighs> ไปไม่ถูกเหมือนกันครับ นกพ่อพันธุ์ตัวหลักด้วย ตัวนี้กำลังโหเข้ากับม้าดำได้ดีมากเลยครับกำลังเป็นแบบ คนมองติดตามเยอะมากเลยครับ ผมน่าจะเหลือไข่ ที่เป็นของผมคือ2 3 3คอกแต่คิดว่า คือคอกหนึ่งออกมาแล้ว1ตัวครับ อีกคอกหนึ่ง คิดว่าน่าจะไข่เน่าแล้วก็คอกที่3ตอนนี้กำลังให้มือปืนฟักครับ เนี่ยนกผมเหลือแค่นี้ครับแล้วพอมาเกิดปัญหา เพราะว่าผมบอกกับ ทาง FC ว่าจะเปิดอีกทีประมาณอีก1เดือนครับ หรือว่าอีก1เดือนครึ่งอะครับว่าจะเปิดรับจอง โอ้ พอมามีปัญหาแล้วแบบ ไปไม่ถูกเลยครับจะหานกแบบนี้ได้อีกไหมยังไม่รู้เลยครับ โอ้ เนี่ยครับนกป่าก็ยังขันอยู่นะครับ เพิ่งลงเลยครับเพิ่งลงเลย โอ้ ดูขนครับ อุตส่าห์ตรวจตาดีแล้วนะครับ โอ้ ผมก็ว่าแล้วมาแล้วเมื่อเช้าเหมือนแบบไม่ค่อยอยากจะออกมาเท่าไหร่อะครับแต่พอดี เมื่อคืนเพิ่งจับ ตัวมหาเฮง ออกจากกรงผสมครับ ก็เลยว่าจะพักเขาสัก วันสองวันเพราะ ผมเพิ่งเอาไข่ออกผมก็เลยจะเอาลงมากินดินแล้วก็ เลยคิดว่าเฮ้ยเอามา ตามนก สักตัวหน่อยเผื่อเขาจะได้ทำแต้มได้อะครับ พอมาถึงก็ พูดไม่ออกเลยครับ <sighs> เนี่ยครับดูนกป่าครับ ตอนนี้คือทำอะไรไม่ถูกเลยครับ เดี๋ยวต้องคงต้องกลับบ้านเลยครับผม นี่ผมมาถ่ายตรงมอเตอร์ไซค์นะครับตรงที่ผมใส่จะเป็นตรงนู้นนะครับดูครับ พื้นที่โล่งอะครับ ไม่รู้ว่าหมามายังไงตอนที่ยืนดูใส่นกเสร็จผมยืนดูเลยนะครับว่ามีอะไรมาหรือเปล่าเพราะท้องฟ้าผมก็ดูไม่มีเหยี่ยวไม่มีอะไร เดินหันหลังมาไม่ถึงนาทีมั้งผมว่าครับ เดินหันหลังมาแป๊บเดียว โอ้ ยังอึ้งอยู่กับเหตุการณ์นะครับตอนนี้ เนี่ยครับ ที่นี่ผมมาซ้อมคือ3รอบแล้วนะครับผมมาแล้วมันมีนกป่ามาโต้ผมก็เลยเอา คิดว่ามหาเฮง มากินดินนะครับแล้วก็ออกมาข้างนอกบ้างนะครับคือความคิดของผมนะครับไม่ได้คิดว่าจะพาเขามาปิด ชีวิตหรือว่าจบชีวิตณตรงนี้นะครับผมก็อึ้งเหมือนกันกับเหตุการณ์ไม่เคยเจอกับตัวเองนะครับเพิ่งครั้งแรกครับตัวนี้